แล้วก็การปรับรัฐมนตรีแบบนี้เนี่ยคือถ้าพูดภาษาง่ายๆก็ต้องบอกว่าเหมือนกับชวนเพื่อนเนี่ยจับมือกันลุยไฟนะครับอันนี้ถ้าลุยไฟเนี่ยคนที่เขามี10เนี่ยเขาก็จะต้องขอ100ครับนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่จะต้องมีความคุ้มค่านะครับถ้าเรานึกในแง่ของการเมืองในโลกความเป็นจริงนะเพราะก็มีความเป็นไปได้ครับว่าสุดท้ายเมื่อกฎหมายงบประมาณนะครับปี2569ผ่านนะการแต่งตั้งโยกย้ายข้าการประจำเรียบร้อยนะครับหลังจากการปรับคณะรัฐมนตรีในต้นปีหน้านะครับเราก็อาจจะเห็นการยุบสภาเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศณวันนี้ก็คือการที่ต้องรักษาเสถียรภาพการเมืองภายในประเทศการที่จะมีการรัฐประหารก็ดีนะการใช้นิติสงครามหรือการใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมืองเนี่ยนะอันเนี้ยมันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องเบาๆกันลงไปบ้างครับนะเพื่อที่จะทำให้เรื่องของการเดินหน้าของประเทศในการที่จะแก้ปัญหาเนี่ยนะมันสำคัญนะครับมากกว่าส่วนรัฐบาลเดี๋ยวก็มีกลไกในทางสภาครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะการตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการในการที่จะเลือกตั้งนะครับซึ่งนั่นก็คือการที่พี่น้องประชาชนเขาเห็นอย่างไร